สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็เป็นวันหวยออกนะครับ วันที่ 16 นะครับพฤษภาคม 2564 ครับ วันนี้นัดมีรถเข้าใหม่หนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L3408 นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนปี 51 มีเล่มพร้อมเอกสารชุดโอนนะครับ ตัวนี้ราคารวมเก็บสีนะครับอยู่ที่ 195,000 บาทนะครับ 195,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ 0918611191 อีกหนึ่งเบอร์โทร 0633130447 ครับ เราขายเฉพาะเงินสดนะครับ ตัวนี้ขายเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ได้อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ มีดันดินหน้านะครับ แล้วก็จะเป็นผานพวน1,500ก่อนรีวิวการทำงานนะครับ นัดก็จะพาลูกค้าดูสภาพรอบคันก่อนนะครับ ไปโฟกัสเรื่องยางนะครับ ยางหน้านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 75% นะครับ ดอกเหลือสูงนะครับ ยางหลังนะครับ อยู่ 75% เช่นเดียวกันครับ ครับยางก็ยังสูงอยู่นะครับ รถสวยนะครับท่อนคลัตช์นะครับ เดิม นะครับท่อนคลัตช์เดิม นะครับต่างๆนะครับ ใช้งานอยู่ที่ 4,161 ชั่วโมงนะครับ รถเครื่องเกียร์ดีนะครับ วันนี้ก็จะลองต่อเกียร์ไปทีละเกียร์นะครับ ให้ลูกค้าได้ชมระบบเกียร์ด้วยนะครับ ว่าเกียร์ใช้งานสมบูรณ์ไหมนะครับ ตัวนี้นะครับคร่าวๆนะครับ ก็ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ มีซีลเดือยหมูรั่วนะครับ ตัวนี้เก็บให้นะครับ พวกจุดรั่วซึมเราเก็บให้ทุกอย่างนะครับ พร้อมแถมท่อซิ่งให้1ใบเหมือนเดิมนะครับ 195,000 บาทนะครับ จัดส่งฟรี 300 กิโลเมตรแรกนะครับ นอกนั้นก็เสียค่าระยะขนส่งนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพรอบคันใกล้ๆนะครับ มาดูเพลาท้าย PTO นะครับ หางนะครับได้เป็นหาง5นะครับ เพลาท้าย PTO นะครับ เหลือเต็มนะครับ เหลือเต็มเลยนะครับ ชุดท้ายสวยนะครับ รถไม่ผุนะครับ ก็มีคราบน้ำนะครับคราบนาบ้างนะครับ ตัวนี้เก็บสีก็หายแล้วนะครับ แผ่นหลังคาก็สวยครับ แผ่นหลังคาสวย อ่ะช่างน้อยครับรีวิวการทำงานนะครับ34แรงม้าตัวนี้นะครับ เครื่องติดง่ายครับ ต่อเกียร์ไปก่อนเด้อ1 2 3 4แล้วก็ไปวางผานไถนะครับ1ครับ2ปั๊บ3 4ครับ ไปนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยหลังนะครับ เครื่องยนต์นะครับ3สูบ34แรงม้าขับเคลื่อน4ล้อนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power นะครับ 4 wheel นะครับ ถ้าซื้อแบบตามสภาพนะครับคันนี้ก็อยู่ 187,000 บาทนะครับ 187,000 บาทนะครับไม่เก็บสีนะครับคือสภาพการใช้งานจริงเลยนะครับแต่ลูกค้าอยากเก็บสีด้วยก็อยู่ที่ 195,000 บาทนะครับเก็บจุดรั่วซึมแถมท่อซิ่งให้พร้อมนะครับไฟลงไฟเลี้ยวใส่ให้พร้อมครบนะครับ34แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นรถพิมพ์นิยมนะครับประกอบจากประเทศญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะครับนำเข้ามาขายในไทยนะครับเป็นรถรุ่นแรกๆนะครับที่มีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับตัวนี้เป็นของสยามคูโบต้านะครับอะไหล่ก็ซื้อที่ศูนย์ได้เลยนะครับ นี้ก็จะดันกลับมาครับ นะครับแรงมากๆครับเครื่องนิ่มๆเลยครับ ตัวนี้การันตีนะครับเครื่องเกียร์ดีนะครับเกียร์ไม่มีหอนนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเพลาปั่น PTO นะครับ ปั่นท้าย PTO ครับทีนี้ เครื่องนิ่มๆครับ ทีนี้มาดูลูกปืนล้อหน้านะครับชุดคานหน้านะครับกระบอกใบมีดนะครับเร็วนะครับไฮดรอลิกแจ๋ว รถสวยนะครับคันนี้นะครับสีเดิมๆนะครับ ยังไม่มีการปรับแต่งสภาพนะครับ ลูกปืนล้อแน่น สีเครื่องนะครับ เครื่องเดิมนะครับยังไม่มีการแกะรื้อนะครับ ดูนะหม้อน้ำ อันนี้เครื่องนะครับช่างน้อย ครับน้ำวนดีนะครับเครื่องยนต์นะครับ ไม่ไอนะครับ ชั่วโมงนะครับขึ้นปกตินะครับเข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับนี่เป็นชั่วโมงแท้นะครับถ้ารถ34แรงรถ10ปีนะครับชั่วโมงแท้ต้องประมาณนี้นะครับ นอกจากว่ารถเข็มไมล์ขาดนะครับก็อยู่ประมาณ 2,000 ชั่วโมง1,000 กว่าชั่วโมง800 ชั่วโมงนะครับบางครั้งเข็มไมล์ขาดนะครับ โอเคครับคันนี้ 195,000 บาทนะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับ L3408 นะครับสนใจรถอยู่ที่อำเภอวังสามหมอนะครับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับที่ 0918611191 ครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับขอบคุณครับ